ทุกคนเลยนะมากันแหละสิบคน ขาจรก็มีบ้างประปรายนะคะแล้วก็พอลบแอปให้ลบแอปตอกแตกออกเอออันนั้นก็วางไปแล้วพอไปอ่านความรู้อ่านศึกษาวิธีข้อมูลเสร็จอ้าวก็ ให้เขาดูแลความปลอดภัยแล้วเออมันไม่มีอะไรกูก็ ยกเลิกนะคะ น้องอ้อบอกก็สวัสดีค่ะดูซิในนี้มีอะไร มันก็ไม่มีอะไรพี่เก๋อุตส่าห์กลับมาหาครูอีก เมื่อกี้รู้จักหรือยังคะเป็นยังไงบ้างเออเล่าให้ฟังหน่อย ใช่ค่ะนิดครูก็ เออไม่ใช่คลิปพริกสิคลิปมะนาว มะนาวหรือกล้วยอะไรสักอย่างเนี่ย เออคลิปนี้อีกนะครูแนะนำ พรบอกว่าให้คุณสร้างคลิปรีวเราจะต้องมาตัดใหม่นะเอาที่เป็นหัวส่วนหัวของเรา ไปหาเพื่อนที่เขามียอดวิวดีๆนะคะมีเพื่อนเยอะคนดังอ่ะเราสังเกตได้อ่ะเราก็ไปหาเพื่อนหา หาเครื่องมือค่ะหาเครื่องมือ นะคะเวลาเราไลฟ์ ดูครูก่อนนะคะนี่แค่จั่วหัวเองนะคะแค่จั่วหัวเองนะคะ เดี๋ยวมีอะไรให้ฟังมะละกอนี่แหละครูก็ทำไปเลยนะคะปุ๊บเสร็จแล้วก็ครูก็เว้นจังหวะนิดนึงอ่าคำว่ามะละกอ เขียนว่าอย่างไรก็เป็นแบบนี้แหละครูได้แค่แปดร้อยวิวเอง มันขึ้นมาบอกว่าตอนนี้คุณได้ หนึ่งพันวิวแล้วโอมาร์กนะไลฟ์คนเดียวนี่แหละเวลาครูขึ้นวันละสองพัน สองพัน สองพันนะคะ พอครูกับลูกแล้วย่างในกระทะแล้วไม่อยากกินมีบ้างไหมสวัสดีค่ะน้องคำบงภูชมศรีนะคะ ยินดีนะคะที่ได้รู้จักนะคะขึ้นเครื่อง ปรากฏว่าเขาบอกว่าเครื่องสูบน้ำครับ เร็วเร็วเร็วน้องเก๋ต้องรู้จักคนนี้ค่ะครูไปตลกเขาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้ววันนี้เขาเห็นรู้แล้ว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 ที่เราหยอกกันใช่ไหมอ่าที่ระหว่างคนซ้ายกับคนขวาใช่ป่ะเออจำได้แล้ว สมบูรณ์ไม่ได้อยู่จ้าไม่ได้อยู่จัดทำให้อ่ามันขึ้นมาบอกแบบนั้นเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วน้องเขาก็ตกใจว่าเอ้ยทำไมครูทำมาปรากฏว่าถ้าถ้าเราใช้ story แบบเนี้ยคนจะเข้าไปดูเยอะแล้วเขาก็จะไปกดนะคะพอเราลง story ปุ๊บเราก็ไปเนี่ยนะคะไปดูคุณบุญชิตนะคะเขาบอกว่าทำคลิปไปเลยค่ะ ง่ายๆใกล้ตัวนะคะแต่เขาก็มีผู้บ้านโฮมฮักนะคะ หรือทักแชทครูมาก็ได้นะคะเดี๋ยวเวลาพี่ๆเขา ไลฟ์สดกันนะคะเขาไลฟ์สดกันทั้งวันแล้วค่ะตอนนี้เวลานะคะแบ่งเวลาในการดำเนินชีวิตไม่ถูกไม่ออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มตั้งสติตัวเองมาเรื่องมัตตัญญุตานะคะมาแนะนำน้องๆว่าทำอะไรก็แล้วแต่ต้องแบ่งเวลารู้จักประมาณตนนะคะรู้จักแต่เวลาทักหาครูเจริญต้องไปทักประมาณสักหัวค่ำนะคะ สวัสดีค่ะมุนาวันนี้วันเสาร์เนาะดีใจใครขึ้นคนอื่นไม่ใช่น้องนิดแล้วแหละ แสดงว่าไม่ใช่คนที่ครูรู้จักแล้วแหละเพราะว่านี่มันไม่ขึ้น น้องบุญชิตได้เลยค่ะเดี๋ยวน้องบุญชิตจะจูงมือไปนะคะหรือ นะคะจะทักมาที่ครูก็ได้นะคะเวลาใครไลฟ์สดนะคะ หนึ่ง ปิดอันอาข้อสงสัยแรกหนึ่งปิดการสนทนา เอ่อห้ามคนที่ไม่มี หนูไม่เห็นการสนทนาใดอ่านี่แหละหนูจะต้องไปเปิดค่าอันนั้นค่ะจะหนูจะต้องไปเปิดค่าเจนค่ะ การเข้าถึงนะเร็วแล้วก็เอ่อ ที่ว่าคุณคิดอะไรอยู่อ่ะถ้าเธอมีต้องดูก่อนวัฒนธรรมเขาอยู่กันแบบไหนนะคะเขาคุยกันยังไงเขาอยู่กันแบบไหนนะคะเขามีเหตุและผลอย่างไรทำไมคนนี้ถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูไลฟ์ต่อนะคะก็ จดคำถามมาได้เลยนี่เทคนิคที่ครูทำล้วนๆเลยค่ะอย่างเช่นวันนี้ครูลงคลิปพลิกนะคะไปดูพลิก นิด เนี่ยเขากำลังไลฟ์อยู่ เอ็น ไอ ดี นิด แล้วก็ นามสกุลภูผาค่ะ พี เอช ยู ส่งไลฟ์สดเนี่ยมาหาน้องเก๋นะคะแต่ถ้าน้องเก๋สวัสดีน้องอ้อแบบนี้ เวลา เวลาน้อง นะคะเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วไม่ต้องไปสนใจหรอกถ้าติดเพลงแล้วเวลาโฆษณาเขาจะต้องเราจะต้องเอ่อจ่ายค่าโฆษณาให้เขาแล้วเวลาเขาไลฟ์เนี่ยจะมีเพื่อนมานั่ง เป็นกำลังใจให้สามสิบนะคะสามสิบนะคะสามสิบ น้องเขาอะก็ไปกดเพื่อจะทำรีวต่อปรากฏว่าพอกดปุ๊บแล้วเขาก็ทำในนั้นให้เลยนะ วันไหนจะเล่นเอ่ออะไรนะที่เราเล่นกันอะสวัสดีค่ะฟาริดามุนาเราเล่นเกมอะไรนะ นั้นไปเลยนะคะ นะคะทำทำผิดกฎหนึ่งดวงตาเปรมอยู่กับเราไหมเราอยู่คนเดียวนะ คุณเปรมทำอะไรที่ ท้าทายค่ะครูชอบทำอะไรที่ท้าทาย ครูก็ลองทำนะคะ เสื่อมโทรมนะคะมีโรคภัยเกิดขึ้นนะคะมีโรคภัยเกิดขึ้น ยินดีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ถึงไหนแล้วคะ นะคะ โอ้ยของครูขึ้นมาเยอะแยะเลย น้องหมีภูนี่ มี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 หมู่บ้านหรือยังคะของผมอยู่ในไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลบไม่ต้องลบค่ะไม่ต้องลบ ไม่ต้องลบค่ะเอาไว้แบบนั้นแหละ หนูก็ปล่อยมันไปเลยเกิดสิ่งที่ตามมาก็คือ ร่างกายและสุขภาพนะคะ เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวดูเวลาก่อน สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้น้องนิดจะปิดจ็อบแล้วค่ะนะคะสมาชิกบ้านเนื้อหาที่อัปโหลดมีกรอบรอบวิดีโอนะคะ ข้อนี้ เนี่ยถ้าเรามาอ่านก็ดีมากเลยนะข้อสี่เนื้อหาอยู่ในมันจะไปอย่างเร็วมากค่ะเร็วมากถ้าเรากดกดถูกใจให้เพื่อนนะ อ่าถ้าไม่ได้ ไม่รู้จะไปคอมเมนต์ อะไรยังไงเพราะคนน่ะ คือความที่เราเบลออ่ะเข้าใจไหมความที่เราเบลออ่ะ ครูจะได้ ส่งลิงก์อ่าส่งข้อความไปให้นะคะ ตอนนี้สมาชิกก็ไม่ได้ส่งแกงค่ะมาส่งอ้าวมาอีกคนหนึ่งแล้วมาอีกคนแล้วค่ะชยานัทเธอต้องรู้จักกับ ในรีวเนี่ยมัน add เพิ่มที่ที่หัวเรื่องไม่ได้เลยใช่ไหมคะมันเปลี่ยนข้อความไม่ได้เราก็ไป add ในข้อความของเราค่ะเดี๋ยวเพื่อนก็ตามเรามานะคะเพื่อนก็ตามแต่แต่เวลาทักหาครูเจริญต้องไปทักประมาณสักหัวค่ำนะคะ สวัสดีค่ะมุนาวันนี้วันเสาร์เนาะดีใจเลยนะคะภาพนิ่ง อืมสิบภาพนิ่งลงไปเลยถ้าเธอมีภาพเยอะๆนะคะ ลงไปเลยอันเนี้ยชัดสวัสดีค่ะแหม เล่นตัวชนะเล่นตัวชนะกว่าจะสวัสดีค่ะ อือเดี๋ยวไม่สอนครูลบแฮชแท็กเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่แฮชแท็กนะคะ ได้ความรู้อีกแล้ว เห็นไหมเรามานั่งคลิปพอรุ่งขึ้นเราก็มาดูคลิปเมื่อวานเนี่ยคลิปไหนของเราเออมันน่าจะดันไปได้นะครูก็ไป add ผู้ติดตามอย่าไป add เพื่อนเฉยๆนะไอ้ add ผู้ติดตามเฉยๆเราต้องมีประโยคอะไรให้เขามา มาแล้วอ่านเจอเป็นประโยคว่าเออเนี่ยค่ะครูก็เลย ไม่เก็บไว้นะคะ อืม แล้วก็เมื่อวาน คุณครูเฉลาสบายดีนะคะสบายดีค่ะอ๋อไม่ค่อยสบายดีเท่าไหร่ลูกเพราะว่า เอ่อสุขภาพนะคะมาบอกว่าเรายังไม่ได้ หนึ่งพัน วิวพอของลูกศิษย์บอกว่าคุณได้ หนึ่งพัน วิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยให้คุณสร้างคลิปรีวต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครูนี่จบป หก แล้วนะคะแต่ครูติดรอค่ะ <laughs> ครูติดรอนะคะเนื่องจาก ผิดระเบียบวินัยของโรงเรียนค่ะออดค่ะสวัสดีค่ะน้องเล็ก น้องเล็กรู้ไหมวันนี้พี่ลืมไปแล้วว่าวันนี้ วันอะไร ไอ้หนูใช่ไหมเขาก็ก็จะกลายไปเป็น เอ่ออะไรนะคลิปรีวด้วยแล้วก็สตอรี่ด้วยหนูก็ไม่เหนื่อยหนูก็ได้สาม หนูก็ได้สาม เพราะรู้สึกล้านะคะ วันนี้วันเสาร์ทุกคนอาจจะไปพักผ่อนนะคะ น้อยมากเลย จริงๆเธอดูสิ ลงห้าวินาทีอ่ะ โอ้ยเธออย่าไปลงในรีวค่ะ เปลี่ยนใหม่ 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 เธอทำให้ได้หนึ่งนาทีที่เขาประสบผลสำเร็จแล้วเขามีเพื่อนเป็นแสนนะคะ เขาลงเขาลงคลิปมาหนึ่งคนดูของเขาพันสองพันมันเป็นไปไปได้อยู่แล้ว ให้มีช่วงระยะเวลาห่าง ให้มีช่วงระยะเวลาห่าง คนคงไม่เปิด story เราทีเดียวห้าค่ะ สอง story พอ พออันนี้ปุ๊บ เพื่อนที่เขาผ่านสังเกตของคนที่ผ่านค่ะ เขาทำคลิป ทุกเวลา บอปอกันนะคะ อืม จะถามอะไรอีก อันนี้คือจากประสบการณ์นะ สรุปว่าเพลงลงได้สามค่ะ นะคะปสาม สิบห้าตุลาอยู่ปสาม พอหนึ่งพฤศจิกา เดือนเดียวค่ะ ครูก็ จบชั้นปหกว่าเข้าไปผ่าตัดนะคะ หนูคิดถึงครูตลอด อ้าว น้องนั้นไปหรือยัง น้องของขวัญเธอดูซิว่า